เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ
เออเดี๋ยวฮะ
ฮะ
นี่เราจะไม่มีใครห้ามใครนะฮะ เราอยู่กันสองคน
ทำไมอ่ะ
เราก็ร้องกันทั้งสองคน
ก็สลับกันก็ถูกต้องแล้วไม่ร้องต่อล่ะ
ถูกต้องแล้วแต่คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนช่องหนี
เออนั่นน่ะสิงั้นหยุดก่อนดีกว่า
นะ หยุดก่อนดีกว่า
เออเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีมากเลยนะนานมากแล้วที่เราไม่ได้เห็นเหล่าแชมป์จากเวทีเดอะสตาร์มารวมตัวกันบนเวทีเดียวแล้วก็ร้องเพลงร่วมกันแบบนี้เลยอ่ะ
ครับ นี่นะฮะนี่เป็นความพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าไม่ให้คุณผู้ชมต้องรอแล้วเพราะว่าเขาอาจจะเปลี่ยนช่องหนีถ้าเกิดยังฟังเราอยู่นะฮะไปชมภาพบรรยากาศกันครับ
ค่ะ ไปไป
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจ บรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวงและฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจ มันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากไป เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า ดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว แม้ตอนความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา ต้องเหนื่อยแค่ไหน ที่ยังจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าที่อยู่เป็นคนสุดท้าย และฉัน จะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงไหนที่จะรักมัน จะไม่ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันให้ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นแล้วฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงในบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไปคว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงขนลุกไหมนี่คือเป็นแปดแชมป์นะคะจากเวทีเดอะสตาร์นั่นเอง
ฮะ
แล้วที่บอกว่าขนลุกอ่ะเป็นเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงประจำของรายการนี้เลย
ใช่ครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยนะฮะว่ารายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแน่นอนแล้วก็ทุกคนที่ผ่านเวทีนี้จะต้องร้องเพลงนี้ได้แล้วทุกคนก็อยากร้องมากด้วยนะคะ
ฮะ ใช่แล้วนะฮะ
ร้องกันแบบโอ้โหเพียบพร้อมกันมากันแปดคนค่ะมีทั้งมาตังโดมสิงโต
ฮะ อ่า ครับ
แก้มกันกั้งนะคะพี่อาแล้วก็หนุ่มตั้มวราวุธ
เออแปดแชมป์นะครับจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเติบโตในสายงานไปอย่างมากมายทุกคนนี่โด่งดังมีการมีงานกันเพียบ
ค่ะ โดยเฉพาะสี่โพธิ์ดำ
โอ้โห
วันนั้นนะที่เขามาพูดไงคือแบบว่าโอ้โหสี่โพธิ์ดำนี่คือทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนด้วยเหมือนกันและแน่นอนว่าสืบเนื่องมาจากเวทีเดอะสตาร์เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วฮะ ครับผม
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เราได้ชมทั้งโชว์ดีๆแล้วก็ภาพบรรยากาศของงานกันไปแล้ว
ฮะ ใช่แล้วครับผม
ตอนนี้ค่ะก็จะได้รู้กันแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลคืออะไร
เออนะต้องบอกเลยนะครับว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่เริ่มมีการเปิดเผยว่า The Star สิบสอง จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะมีแฟนๆรายการเข้ามาตั้งกระทู้ในพันทิปนะฮะนี่เปลี่ยนเขาก็สงสัยกันมากมายนะฮะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแลกเปลี่ยนความเห็นในโซเชียลนะฮะอาจจะมีการคัดเลือกโดยคนดูมั้งโหวตเข้าไปเลยแปดคนอยากได้ใครอย่างนี้
ค่ะ โอ้
เออนะฮะมากมายก็เดากันไปต่างๆนานานะฮะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างบางคนบอกว่าเปลี่ยนช่องหรือเปล่านะฮะเปลี่ยนกรรมการหรือเปล่าเปลี่ยนวิธีรับสมัครเปลี่ยนวิธีการคัดเลือกหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ อืม อ่าเปลี่ยนมาใส่ช่องวันแทนช่องเก้ามากกว่าอ่าหลายคอมเมนต์มากนะคะ
นี่ อ่าช่องสามสิบเอ็ดนะฮะช่องวันนะฮะ
ย้ำเนาะเราต้องย้ำตอนนี้ตอนนี้ช่องทางเดียวนะคะ
ย้ำนะฮะ ครับผม
เออโอ้โหเป็นไงคือเรียกได้ว่ามันกลายเป็นกระแสไปเลยอ่ะจนคนไปพูดกันในโลกโซเชียลเยอะมากแล้วก็เดากันไปต่างๆนานา
ใช่ฮะ อืม ครับ
และในวันนี้เนี่ยแหละค่ะเราก็จะได้รู้แล้วนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้น
อืม
จะมีอะไรบ้างและแน่นอนค่ะไม่มีใครที่จะทราบข้อมูลได้ครบถ้วนแล้วก็แม่นยำไปกว่าคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จี เอ็ม เอ็ม วัน Digital ที วี ไปฟังคุณบอยกันเลยค่ะ
ผู้ที่จะมาตอบทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจ จี เอ็ม เอ็ม วัน Digital ที วี นะครับพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณครับ
สวัสดีพี่บอยครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เอ๊ะจะบอกว่าไม่สนิทกับพี่เหรอ
พี่แต่ผมไม่ขั้นเพื่อนไงครับผม
เป็นยังไงเล็กน้อย
เนี่ยพี่เป้อะเออ
อ่ะเราก็บกข้ามเออเราบกข้ามงานเราหน่อยนะฮะพี่บอยพี่บอยผมถามน้องๆไปหมดแล้วนะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไงบ้างผมขออนุญาตถามแทนพี่สื่อมวลชนเหมือนกันว่าชีวิตพี่บอยเปลี่ยนไปยังไงบ้างตั้งแต่ทำทีวีดิจิทัลมาพี่
ใช่ครับผม นะ
โอ้ ผมผมก็ถามไม่ค่อยจะเต็มเสียงไงบ้างผมก็อืม
เอ่อ ขออนุญาตเอาเอาเพลงพระพลมาใช้นะฮะ
ฮะ
ยังยิ้มได้ฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะจากที่เคยนอนตีสองก็นอนตีห้าครับ
โอ้โห หนักขึ้นอีกนิดนึง
จริง
ไม่เอานะก็แต่เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้นะเอาละมาถึงเรื่องของการเปลี่ยนดีกว่าครับพี่บอยตัดสินใจยังไงครับมันถึงได้มีการเปลี่ยนเกิดขึ้นกับเดอะสตาร์พี่เรียกว่านี่คือเวทีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยไปแล้ว
ๆครับ
ครับก็ การเปลี่ยนแปลงคือเราก็คุยกันมา สักปีสองปีแล้วนะฮะว่าเอ๊ะมันผ่านไปเก้าปีผ่านไปสิบปีผ่านไปสิบเอ็ดปีเรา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 ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมผู้ชมจะเบื่อไหมการเวลามันผ่านไป
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดกันว่าเออมันคงต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างแหละ นะครับแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ได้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 ทราบกันว่า เหมือนกับว่าตอนนี้ผู้คนก็มุ่งเน้นมาที่เปลี่ยนกรรมการเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเราก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันประเด็นไม่ได้อยู่ที่เปลี่ยนกรรมการนะครับประเด็นอยู่ที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยการเวลาที่มันผ่านไปคือทั้งรายการเองมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนกับ
ครับ
อ๋อหน้าตั้มใช่ไหมพี่ก็ต้องเปลี่ยนกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็เปลี่ยนไปครับ
นะฮะ
อาจจะเกี่ยวกับผมไปด้วย
ใช่ไหมครับเอ่อคือคือคือ
ครับ
การเวลาผ่านไปนะครับเอ่อเราคิดว่าเราคิดว่าเราอยากให้รายการเรามีความเข้มข้นขึ้นมีความแปลกใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนกรรมการนะครับมันเปลี่ยนทั้งมันเปลี่ยนทั้งมูดของรายการทั้งหมดนะฮะเอ่อ รูปแบบนี้
ปีเปลี่ยนด้วยไหมฮะ
รูปแบบก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับรวมไปถึงการให้คะแนนด้วยซ้ำไป
ครับ อ่า
นะฮะก็จะมีการการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ช่องทางการรับสมัครนะครับอะไรเงี้ยก็ก็ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย
ก็มีการเปลี่ยนแปลง โอ้โหนี่เปลี่ยนครั้งใหญ่จริงๆนะฮะ
ครับเปลี่ยนหลายอย่างเปลี่ยนหลายอย่างนะ
นะฮะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ที่หลังจากนั้นก็คือถึงมาเป็นการพอพอต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนั้นเยอะแยะเราเราเลยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นกรรมการต้องเปลี่ยน
โอ้โห
นี่นะฮะ
เปลี่ยนหลายอย่างมาก
เปลี่ยนอะไรหน้าตั้มใช่ไหมฮะเอาไม่ใช่
หน้าตาอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งน้อย
<laughs> คืออย่างอย่างที่พี่บอยบอกนะฮะเพราะว่าเดอะสตาร์มาอยู่กับประเทศไทยของเราเนี่ยก็ปีที่
ๆค่ะ
สิบสอง แล้ว ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
นะฮะก็ได้ข่าวว่าจะมีวิธีการให้คะแนนก็จะเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบรายการ
เปลี่ยนรูปแบบด้วยอีก
เปลี่ยนคณะกรรมการ เปลี่ยนทุกอย่างเพื่อความเข้มข้นขึ้น
เออ
แล้วทุกอย่างที่ทำนี้เพื่อคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว
จะได้ชมอะไรที่มันเข้มข้นที่มันสนุกสนานที่มันแซ่บมากขึ้น
นี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะ
ใช่
เราเริ่มรู้กันไปมากขึ้นเรื่อยๆว่ามีอะไรเปลี่ยนมากขึ้นเนี่ย ผมตื่นเต้นแล้วเนี่ย
แต่พี่บอยบอกยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้ ยังยิ้มได้ฮะ
เอางี้ดีกว่าช่วงหน้าค่ะ เราจะได้เห็นโฉมหน้าของคณะกรรมการทั้งสามท่านกันแล้ว จะเป็นใครบ้างอดใจรอสักครู่ค่ะ โอ
นี่นะฮะ
้ ย
นี่คือหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่คนพูดถึงมากที่สุด
ค่ะ
ว่าคณะกรรมการในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบสอง นะฮะ จะเป็นใคร แล้วก็ทันทีที่มีการปล่อยคลิปเมื่อกี้นี้ที่เราได้ชมกันเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เดากันแบบว่าสารพัดสารเพทั้งใน Facebook ในโซเชียลต่างๆ นี่นะฮะ
คือเดากันเยอะมาก แล้วหลายคนก็มีแบบโอ้เดากันไปต่างๆ นานา คือแบบบางคนที่หายไปจากวงการนานแล้วก็มีเดาขึ้นมาเหมือนกัน
เออ อ่านะฮะ
เยอะมากเลย เอาจริงๆเราสองคนก็มีเดาในใจแล้วเหมือนกัน
ผมก็เดาไว้เหมือนกันนะฮะ
เอ อแต่ไม่รู้ว่าจะถูกกับที่คุณผู้ชมเนี่ยคิดไว้หรือเปล่า
ผมว่าแอบเห็นแวบๆเนี่ยบางคนก็ถูกนะฮะ
เออมีหลายคนก็ถูก
เออ
นี่แสดงว่าตอนนี้คุณออฟรู้หมดแล้ว นี่ยังไม่รู้หมด
อ่า
เออ เอางี้ดีกว่า ไปรู้พร้อมๆกันกับคุณผู้ชมเลยดีกว่าจะรอช้าทำไม
ครับ
ติดตามชมเลยค่ะ
เต้นยุทธนาบุญอ้อมครับ
ป๋าเต้นครับผม
มาเต้นครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับป๋าเต้นสุริบุญน้ำครับ
ครับ
ทางนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ป๋าเราครับป๋าเรา
โอ้
นี่คือท่านแรกครับ
ครับนี่คือนี่คือท่านแรกครับเห็นไหมครับเขาทำงานมาก่อนผมครับ
ครับ ครับ คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่หลายๆคอนเสิร์ต
ชอบ
ผ่านมือป๋าเต้นมาทั้งหมด
ครับชอบที่พี่บอยย้ำว่านี่คือคนที่มาทำงานก่อนผม
จริงๆผมมาทำงานที่เอไทม์ครั้งแรกอะตอนนั้นพี่บอยกำลังจะเริ่มทำสามหนุ่มสามมุมจำ
โอ
อ่า
้
ใกล้เคียงกันมาก
อ่าใกล้เคียงกันมาก
ครับ
ทางนี้ไม่ยอมครับใกล้เคียงจ้า
ครับผม
อ่าไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจริงเหรอสามหนุ่มสามมุม
ตอนนั้นผมมาที่ซอยสามเก้าไงครับ ที่บ้าน
ผมแสดงว่าผมผมทำก่อนคุณอีกเหรอ
ใช่ครับ ผมว่าใกล้เคียงกันมากครับ
เอาเป็นว่า
ปีที่ผม
เออ
ดูสิครับผมทำงานก่อนเขาอีกครับ
โอเค แต่นี่แค่ท่านแรกนะฮะ
อันนี้
ท่านแรกนะฮะโอ้ยังรู้สึกเข้มข้นเลยนะฮะ
ฮะ คนรู้สึกว่าต้องมีความชัดเจนในการคอมเมนต์แน่ๆ
อ่า
นี่ครับ
เออ
คนที่สอง
ครับ
คนนี้มากับคำว่าแซ่บ
ว่า
ครับ
โอ้โหนะครับคนที่สองเป็นเป็นเป็นผู้ที่ ไม่ได้อยู่ในสายงานเพลงแต่อยู่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงวงการแฟชั่นและที่สำคัญเขารู้ว่าคุณสมบัติของความเป็นดาวนั้นต้องมีอะไรบ้างรับรองว่าเธอคนนี้แซ่บและสตรองครับผมคุณลูกเกดเมธินีกิ่งพยมครับ
อ่า สุดรองนะ โอ้ Look at มาที่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สตรองครับสตรอง
พี่ไม่ได้มาเล่นๆใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
โอ้โหแต่ละคนนี่สองท่านแล้วนะฮะ
เออ นี่สองท่านผมยังรู้สึกแบบวูบๆเลยแบบโอ้โหแต่ละคน
นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนุกมาก ครับ
ถูกต้อง
และก็ต้องมีอะไรดีๆขึ้นแน่นอนอ่า
ครับผม
ครับนี่คือท่านที่สองนะครับ
คนที่สาม
ครับ
คนที่สามครับเขาคนนี้เราเรา เดอะสตาร์เป็นงานแข่งขันการร้องเพลงนะครับนอกจากการหาดวงดาวดวงใหม่แล้วเรายัง
ครับ
การค้นหาเป็นการแข่งขันการร้องเพลงเพราะฉะนั้นเราอยากได้นักร้อง ร้องร้องร้องลืมตาย เรียกว่าร้องลืมตายนะครับแล้วก็คนนี้รับรองว่าจะมาสามารถให้คำแนะนำให้การคอมเมนต์ต่างๆให้กับผู้เข้าแข่งขันได้โดยใช้ประสบการณ์ตรงจากวิธีการจาก ความเป็นนักร้องของเขานะครับแล้วรับรองว่า กล้าพูดกล้าทำ คุณอ๊อฟปองศักดิ์รัตนพงศ์ครับ
ออฟฟังจากนะ โอ้ย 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 เอาเอาเวทีเวทีประกวดร้องเพลงไม่ใช่นางงาม
เออ
ถึงลงไปถึงพื้นเลย
มาก็เห็นยืนข้างพี่เกดก็ต้องแบบพี่ฮัลโหล
เออ
บอกแล้วปีนี้เอาไม่ได้มาเล่นๆนะครับพี่เกด
เออ
นี่
โอ้ย
นี่ The Star นะคะไม่ใช่นางงามนะคะ
ผมไม่อยากจะนึกว่าปีนี้เนี่ย
เฮ้ย ฮะ
มีทั้งตัวแม่และคุณแม่
เออคุณแม่คือใคร
พี่เอกกี้
แล้วตัวแม่คือใคร
พี่ออฟปองศักดิ์
ปะทะกันเลย
เมื่อเจอเด็กหนุ่มผู้เข้าประกวดหล่อๆปั๊บ
ว่า
ต้องมีการแย่งชิง ผมว่าต้องมีการแย่งชิงกัน
ตายแล้วนี่แค่โอ้โหเราได้เห็นความสนุกแล้วนะฮะบนเวทีครั้งนี้นะครับสำหรับรายการนี้นี่คือทั้งสามท่าน
ฮะ ครับ
นะครับพี่บอยครับเราย้ำสักหน่อยไหมว่าภาพภาพลักษณ์ของคณะกรรมการที่จะอยู่ในรายการนี้ทั้งสามท่านเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนยังไง
ครับ ฮะ
ก็อันนี้ก็ดูดูดูทรงแต่ละคนสิครับดูทรงแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์อย่างไรบ้างนะครับแน่นอนผมว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับพี่เต้ก็
ครับ ฮะ
คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงมานานมากนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีคำแนะนำอะไรดีๆกับผู้เข้าแข่งขันแน่นอน
ฮะ อ่า
จะพยายามครับคือสองคนนี้เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆของผมเนี่ยมาเล่นๆเลยนะครับ
ฮะ
คือผมจะเป็นคนที่ที่ผมที่ผมที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นมากคือว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยดุนะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เกรงใจขี้สงสารด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
แต่ผมรู้ว่าเมื่อกี้ก็คุยกันหลังเวทีนะกับออฟนะว่าแบบแต่แต่ถ้าเรามาทำหน้าที่นี้เนี่ยเราสงสารไม่ได้จริงๆเพราะบางอย่างที่เราบอกเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีผลไปทั้งชีวิตเขาเลยก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นเราต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาถ้าไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีคือถ้าถ้ากรรมการชุดนี้เป็นมาก่อนหน้านี้เนี่ย ตั้มไม่ได้ยืนตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงตั้งเดอะสตาร์สิบหรือ
อ๋อไม่ใช่
น้องน้องมันก็มีดี
โอ้
น้องมันก็มีดีใช่มันไป
มีอ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำอย่างอื่นมันอาจจะร้องไม่ค่อยได้แต่ว่ามันทำอย่างอื่นได้
อ่า
คือจริงๆจริงๆต้องบอกว่าพี่เต้เนี่ยจริงๆว่าเห็นเห็นเป็นคนอารมณ์ดี
ฮะ
ยิ้มอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆทั้งเวลาเวลาเขาคือเขาเขาเขามีของเยอะ แล้วเวลาเขาพูดอะไรออกมาต้องฟังดีๆต้องจับดีๆ ถ้าจับดีๆแล้วจะจะคมมากนะจะจะจะบาดจะคมกริบบาดได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติที่ที่ที่เรา
อ่า อ่า
ที่เราน่าจะเจอใน
บนเวทีแน่ๆนะครับโอ้โหสนุกเลยนะฮะแล้วทางทางฝั่งคุณลูกเกดนะครับ
รายการ อ่า บอกแล้วคุณสมบัติคือความเป็นดาว
นะฮะ
นะครับ อันนี้อันนี้แน่นอนลูกเกด
ชัดเจน เพราะว่าแม้ต่างๆบนเวที
นี่ถ้าเกิด
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะเข้าใจใช่ไหม
ครับ ออฟออฟช่วงเอวหายไปนิดนึงลง
นี่ถ้าเกิดว่าช่วงขายาวประมาณอีกสองนิ้วจะแข็งด้วยแล้วนะ
ครับ
ผมรู้ว่าช่วงขาสั้นมานิดหนึ่ง
เออ
ไม่นิดหรอกค่ะ
โอ้ยแหละ
เอาละครับโอ้ยแค่นี้ก็
คณะกรรมการเชื่อเฉือนกันเองครับผม
แค่นี้ก็ สนุกแล้ว
โอ้สนุกมาก
เออทางนี้
แล้วแล้วผมว่าแล้วที่สำคัญลูกเกดมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วเขาเขาเขามั่นใจแล้วก็เขาก็คิดดีต่อทุกคนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมว่านี่นี่นี่คือสิ่งที่จะจะทำให้ให้รายการปีนี้จะสนุกนะครับ เพราะว่ากล้าพูดกล้าทำ ไม่กลัวมั่นใจแต่คิดดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมีจิตใจดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในคอมเมนต์อะไรต่างๆที่ที่เราจะได้ยินจากจากเขาเนี่ยมันจะ
ครับ
มันจะเสริมสร้างให้ผู้แข่งขันเนี่ยพัฒนาได้มากขึ้น
ครับถ้าสองท่านนี้ดูแบบคุณภาพสูง
พูดพูดพูดอะไรพูดอะไรสักอย่างเกด
ค่ะ ค่ะก็ อย่างที่พี่บอยพูดนะคะก็คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเกดเนี่ยไม่ว่าเกดจะทำงานอะไรนะคะเกดจริงจังกับงานนั้นนะคะแล้วเป็นคนที่ตรงแล้วเกดซื่อสัตย์กับสิ่งที่เกดทำอะคือเกดรักในสิ่งที่เกดทำเพราะฉะนั้นแน่นอนการที่จะได้ The Star คนต่อไปเนี่ยคนคนนี้เนี่ยจะต้อง เป็น The Star ได้จริงๆเพราะฉะนั้นแน่นอน เกดพูดอะไรเนี่ยมาจากใจเกดจริงๆค่ะเกดเป็นคนที่ตรงและ honest ค่ะ
อ่า
โอ้ชัดเจน
นะฮะสองท่านเลยนะฮะสองท่านที่ผมเราสุดยอดมากนะฮะ
ชัดเจนเลยครับ
ครับ
แต่สิ่งนี้สิครับพี่บอยครับ
เดี๋ยวทำไมพูดเหมือนเป็นสิ่งของอะไรอย่างนั้นเนี่ย
ทำไม ทำไมเรียกออกมาเป็นสิ่งนี้
เอาขอโทษขอโทษครับ
ประธานโทษนี่ไม่ใช่ขี้นี่คือคณะกรรมการคนใหม่ นี่กรรมการคนใหม่ประธานโทษ
เอามาทานโทษมาโทษ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่ฮะมันจะไม่ทันเริ่มเลยฮะ เราจะเอาเขาอยู่ไหมฮะพี่บอยครับอย่างนี้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมว่า อาทิตย์ละสองชั่วโมงครึ่งไม่พอ
สนุกสนุกแน่นอนคือ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าพูดในในในมุมของเนี่ยครับออฟออฟจะออฟจะพูดในมุมหรือว่าคอมเมนต์ในมุมของคนที่ผ่านประสบการณ์การร้องเพลงมาหลายเวที
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่คอนเสิร์ตต่างๆนานาหรือว่าการร่วมงานกับศิลปินเก่งๆเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคือการที่เราจะพูดอะไรออกไป
ครับ
หรือว่าการที่เราจะคอมเมนต์อะไรออกไป มันต้องมีมันต้องมีหลักมันต้องมีมูล
อ่า ออฟจริงจังก็ได้นะแขกผู้เกียรติครับเออ
แน่นอน
เป็นเรื่องเป็นราวก็ได้เหมือนกัน
ครับ
หน้าพี่จริงจังเกินไปหรือเปล่าคะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ฮะ
แต่ละคน
กรรมการสามท่านเปิดตัวเรียบร้อยนะฮะป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมพี่ลูกเกดเมทินีนะครับแล้วก็พี่อ๊อฟปองศักดิ์นะฮะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยถือว่าครบนะฮะในการที่จะมาสรรหาคนที่จะมาเป็นดาวดวงต่อไปอย่างป๋าเต็ดเนี่ยนะครับแน่นอนเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าป๋าเต็ดคร่ำหวอดในวงการเพลงมานานมากอยู่เบื้องหลังของศิลปินคอนเสิร์ตใหญ่ๆมากมายนะครับรู้ลึกรู้จริงแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วสังเกตเวลาเขาพูดนะเขาเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนพูดจานิ่มนวลแต่เชือดเฉือน
เออเมื่อกี้
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังปั๊บเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่า
จริง
เอ๊ะชม เอ๊ะหรือกลางๆ เอ๊ะแต่คอมเมนต์นะเออจะเป็นแบบนี้
อ่าได้อะไรจากป๋าเต็ดแน่นอนนะฮะส่วนพี่ลูกเกดแน่นอนโดดเด่นเรื่องของแฟชั่นนะฮะพี่พี่ลูกเกดเนี่ยจะมาดูนะฮะมีสายตาอันเฉียบคม
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าใครจะมาเป็นดาวดวงต่อไปนะฮะ
strong
รองแน่นอน
strong จริง
ส่วนพี่อ๊อฟปองศักดิ์โอ้แน่นอนเป็นนักร้องคุณภาพของเมืองไทยนะครับก็จะใช้ประสบการณ์ที่มีทั้งหมดทั้งการร้องเพลงการขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินมากมายเนี่ยมาถ่ายทอดมาคอมเมนต์กับน้องๆเดอะสตาร์สิบสองครับ
โอ้ยแต่ละคนพูดเลยนะคะว่าตรงใจนะ
ตรงใจนะ
แล้วก็คือตรงตามที่คิดไว้ด้วยเออ
อ่า
รู้สึกตัวเองเก่ง
<laughs>
คือเซอร์ไพรส์จริง ๆ นะคะที่เป็นสามคนนี้แล้วก็ดีใจมาก
ครับผม
ๆ รับรองเลยว่า The Star สิบสอง เราจะได้เห็นอะไรที่แซ่บลืมแน่นอนคือเปลี่ยนจาก
อืม
The Star ที่ผ่าน ๆ มาแต่ก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ครับ
ดูแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้ใครก็ตามที่มีความฝัน แล้วก็คิดว่า เอ้ย จะมาสมัครดีไหมนะ จะกลัวไหมนะ
ฮะ
หยุดเลยไม่ต้องกลัวเลยก้าวออกมาเลยนะคะ
เออ
สมัครพร้อม
ครับ
ๆ กันวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะที่ตึกจี
ใช่ครับ
เอ็ม เอ็ม Grammy ของเรา มี สอง รอบนะสำหรับการมาสมัครด้วยตัวเองนะคะ นั่นก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสอง และ สิบสาม
ครับ
รวมไปถึง สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ด้วยนะคะถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแบบศิลปินเดอะสตาร์เนี่ยพกพาความสามารถและความมั่นใจกันมาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วฮะ นี่ตึกแกรมมี่นะฮะอโศกมารถไฟฟ้าได้เลยนะครับ
ได้มอไซค์สิบห้าบาท
<laughs> นี่เราชี้ช่องทางให้กันขนาดนี้ถ้าใครไม่สะดวกมาแกรมมี่โอ้รถติดหรือมาลำบากนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะครับส่งคลิปมาได้นะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับส่งคลิปมาเลยนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอช ดี ดอท เน็ต นะครับที่สำคัญเนี่ยบางคนส่งคลิปมาแล้วอยากจะมาสมัครอีกก็มาทั้งสองทางเลยก็ได้
ค่ะ กันพลาด
กันพลาดกลัวเขาไม่เห็นไอ้คลิปตกหล่นหรือเปล่า
เขาจะเห็นฉันไหมมาด้วยตัวเองเลยดีกว่า
เออเผื่อแบบว่าในคลิปกับตัวจริงอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม <laughs> อืม
เออ ก็มา มาให้หมดทุกทางดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ เหมือนที่แก้มบอกใช่ไหม ว่าบางทีถ้าแต่งหน้าเยอะไป มาเห็นตัวจริง
เออ
อ้าว น้องคนเดียวกันหรือเปล่า
เออนะฮะเอาเป็นว่าหลากหลายช่องทางนะฮะมาสมัครกันเยอะๆนะฮะคนมีฝัน
ค่ะ
ตามหาความฝันของตัวเองครับ
มานะ มานะ เรารอดูดาวดวงใหม่อยู่นะคะสำหรับเวที The Star สิบสอง แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับ